แสดงหรือทำการแสดงอะไรก็แล้วแต่จะต้องมีรำเปิดโลงเขาเรียกรำเปิดโลงไทยโบราณมีศรีวิชัยสุโขทัย หลบก่อนแม่ อันนี้ดาบฟันจริงๆนะครับฟันจนบิ่นเลยอะ ดูคมดาบนะครับบิ่นจริงๆนะครับน้องๆได้สายของสมเด็จพระนเรศวร พิษณุโลกอยุธยาน้องๆทีม การแสดงนะสยามนะครับ ท่านเจ้าภาพกันทุกท่านในวันนี้นะครับ
ณ ผืนแผ่นดินกรุงศรีอยุธยา ปีพุทธศักราช 2310
อาจารย์นะครับปริยากรนะครับราชศิลป์ไทยนะครับ ครับเป็นรำโบราณคดีนะครับซึ่ง นะครับเป็นรำโบราณคดีนะครับซึ่งอยู่คู่มากับ ประเทศของเรานะครับ500 กว่าปีนะครับอยุธยาที่500 กว่าปีแล้วยังคง ครับจากการไล่รำแล้วนะครับ นางรำก็จะน้อมถวายพวงมาลัยแด่องค์ทรงครับ เบี้ยให้กับนางรำนะครับอันนี้เป็นละครมินิซีรีส์นะครับผมบอกเลยว่าหาดูยากนะครับไม่งั้นต้องไปดูการแสดงแสงสีเสียงงานระดับชาติวันยุพหัตถี หรือวันชาติ ขอเสียงปรบมือดังๆนะครับให้กับนางรำอยุธยานะครับครูแอนปริยากรนะครับเอามารวมกันนะครับเป็นมินิซีรีส์นะครับ
ถูกข้าศึก ตีแตกแล้วพระพุทธเจ้าข้า
ตอนนี้เป็น
ไม่มีผิด พวกมึงฟังคำกู ศึกครานี้หนักหนาสาหัสยิ่งนัก ไม่ต้องสู้เพื่อตัวกู แต่กูจะขอให้พวกมึง สู้เพื่อผืนแผ่นดินเกิด และคนที่พวกมึงรัก สืบจากนี้ไป ลูกหลานของพวกมึง จะได้มีผืนแผ่นดินได้อาศัย มิต้องตกเป็นข้าของผู้ใด ไป กำดาบในมือของพวกมึงให้มั่น กูจะขอสู้ตายถวายชีวิต จะสำแดงให้พวกมันเห็นว่า ขุนทหารแห่งกรุงศรีอยุธยา ไม่เคยกลัวผู้ใด ไป ไปกับกู
องค์สมมุติองค์สมเด็จ
พระเจ้า ได้จัดทัพเป็นสองทัพ นำโดยเนเมียวศรีหบดี ยกพล30,000มุ่งไปทางน้ำและไพร่พลอีก20,000นำโดยมังมหานรธา ลงไปทางเมืองทวาร กวาดต้อนศึกแลไพร่พล เพื่อเข้าบุกล้อมกรุงศรีอยุธยาพร้อมกัน ทั้งสองด้าน
ซอยไม่ได้เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนมึงชี้หมอเหรอ
บริเวณบ้านพระนคร
มึงบอกนอกซอยไม่ได้ไม่ใช่
ริมแม่น้ำ แม่ทัพพม่าได้สั่งยิงปืนใหญ่เป็นภาระสำคัญ
มาสามคนกล้าสู้หมอห้าคนเดี๋ยวก่อน
ให้ทหารและไพร่พล บุกเข้าพระนคร จากทุกทิศทาง
เขาตอง เดี๋ยววิ่งกันไม่ทันอีกเลย
พวกมึง ติดตามข้าศึกให้ได้นานที่สุด อย่าให้พวกมันลุกคืบเข้าพระนครได้โดยง่าย
ตองเอาแล้ว จะถล่มกันยังไงเนี่ย
คุณพระขอรับ กำลังของพวกมันมากมายเหลือขนาดนัก เราจะทำอย่างไรกันดีขอรับ พวกมึงจะกลัวไปใหญ่ จงจดจำวันนี้เอาไว้ เพราะมันจะเป็นของพวกมึงไปตลอดกาล พวกเรา สู้ตาย จะกล่าวชีวิ่ง ปู่เอ๋ย แม้นวันนี้พลีชีวิตสู้ยิบตาย
ขอปืนจริงหน่อย ยิงแม่งตายสามคน ชี้หน้าบอก
ไทยต้องคงนามความเป็นไทย มิมีใคร วิญญาณกู
หวาดเสียวนะผม
อ้าว ซอมบี้ลุกขึ้นดิ
ครับ ไทยชนะนะครับ ไทยชนะอโยธยานะครับ นะครับ อันนี้
ไม่เป็นไร ให้มันนอนไปก่อน มันเหนื่อย
อันนี้เป็นองค์สมมุติขององค์สมเด็จพระนเรศวรนะครับ น้องอยู่สำนักดาบเรือนนเรศพิษณุโลกนะครับ ซึ่งตอนนี้เป็นตัวเอกของประเทศเลย เวลาแสดงที่อยุธยานะครับ เวลาแสดงที่พิษณุโลกนะครับ ครับ ขอเสียงปรบมือดังๆ นะครับ ให้กับน้องๆ นักแสดง ครับ ขอบพระคุณมากๆ นะครับ
ว่าเท้าเทพไว้